แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนใช่ไหมแล้วแต่คนไม่อยากทําอะไรเลยโอเคค่ะแต่ว่าเขามีในในในใจแล้วค่ะแล้วที่ใช่ตอบไหมคะใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไงยินดีต้อนรับใช่ต่อใช่ไหมใช่อะไรดีอ่ะ นั่นน่นนี่สวัสดีสวัสดีแ่เป็นไรพี่มา้องท่นัมถามเสียงเสียงไปจริงนขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะทุกคน่นบมาขอบคุณค่ะห้บาทได้ไหมคะ

แค <believers. S 2> <im> ่นี้เหรอเกือบแล้วอหอ